สวัสดีค่ะฮาเวลาหุยาเตกาเลเล่ะเชชาเชอลาแต่กุเลล่าเชนจาลาวิโยอยากนี้เตปอทอเงาโตอาปุเอเตมาเกาะใครเล่อวีอันีเตียเล่ถ้าออกงาปีดักราวิโยอาปุเอชีวิโอลองเลฟาตาเวออบงกุเวอลองเพวิโยเตเกนากาชาเตปอทาจอมโเตีาโจวิโยเจ yo le choya we nima ta lo niga we pato teni ta yo uja heja kuja we hapu shiro te maju le ya kolo lo te tavi yo ze kete le เจ้าโมหลอนิเชื่อว่าอยาะเขาลุชลไลกาอยากก่อชีตจั่โลพาลาวิโยเจชโลไลกาพาลาวิทกาโยหุติพาเลฮาปุชิรู้ชิดากาโมอทออายีมาเตมาพุบาเลมาอยูบาวิโอคูคาเลดีต่ลาวิโยเจมึงมีพ่อกาเตปาลัทธบาตีพาทะกาถืดีเล ยูกุเวยากกทาอหญหาชัเสพาเพื่อแาดมัญหญากุเลเดวิโยเจยาก่าอชุติกากาอวุจตาเวชีปกกกาตูมาโดนิโลแต่จมกามวิโยเจอเลมเฮคโลก้มือจาปะฮะวกจะไชเตกายากอชิตจะทพาลาเวอโคลฮับบุชิลุเชิโยกามทา โยไกายเล่หาบุษรุจชิดาอเยอเยอยากกจ้าลูโยฟุกายวิโยยฟุกายเชวิออยอกฮอลูหาบุษรุ้อกฮอลูสีฟ้าตาวิธางามโมาอันจาวิโยเจชีโคโลลิเมตเจ c ะเชืบตาวิโยเจชีเชวิเลตดาวิชวิปัฮลเพวิหาบุษรูชีวิธา ฟุบบาเวชงท้าปีลาเวลาชงแพ้เวโยแต่บุตาเวล้อเจชิคาชูโยอวิ่เตะเผางาเวโจมอึศาเลงาเหอโจวินิมมาถ้โลนิลาเช่เวโยเกชาเวกันเตกุโอคโยลูกเกาเวยาโพักสโลจูไกเชทาเต่ปอตยามาช้าฮาวิโกวิโตเวิซเวคาบีโจตาวิโย จยากฆ่านปะฮะอุปถัมภ์ู้วิทยา่าช่อลายกาเคลฮับวิชรุธากาโมทาจดพยตุลามาฮิเลกแยเลอยเย่เยพุบบาตุลาอวินติพาเงืคริยาอชาติโกขลคริยามเพเวชงเตกาเล่อชาทิกาบาล่ตัวเวชเวขาเขียพูดทรมโกตีจุลิเล่ขลงือฮาเลกาวิโยอโลโกตีจุลิเล่ขลฟันตาเวอโบจวิโย นง no ok a ฮือตุขาเวทะากาผูกาตอด้เวทียาทานิมาโอคโลนิมามาลูเลกระชาทากาบาเลกระชาทายูเวโอคโลงาฮือยื่งขาเวทียาทาอาเลมือตุเวขาเวทะาปกไกเปิดข้อนองาฮือเลจูหาพ่อโลกาเอลาดลาตุโยเลือเลงาฮือโยเวนิมาโอกาเกาะโจมาลาตุโยอสสชาพ่อโลทามาโคจูหาพ่อโลกะมาโคเอลาดลาตุโยโอโลโคกระชางาฮือท่าอบบุนาลาตุโย สิทธาปโตอวินติเผางั่งเฮเลย์คาเลดาวิทะเทวโอคโลโอกามานุเลเตียเวออโลโกงั่งเฮนิมามาลูเวโกออยาโจเวติยางั่งเฮกาเกตุโยเตกาลาติโคเอโกคโลงั่งเฮทามาลาตาวโยสิทธาปโตโลสิทธาปโตเลมุนอมาคโลละชองงั่งเทักกา nga hu chu cha le te vư te o gam pi la vi yo te ga le le o khu u sha o bo na pio